ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับผู้น้อยนะครับผู้น้อยผู้ตุนะครับตอนนี้ตั้มต้องรักมาฮอดเวทีประถม บันเทิงศิลป์บ้านเสียวตำบลหัวงัวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาฮอดแล้วนะครับ เนี่ยรถมาแล้วเดี๋ยวรอจอดรถอยู่ครับพี่น้องครับ พระเอกไงครับ เบิ่งว่าผู้ใดมาเนี่ยพี่น้อง นะครับพระเอกตั้มต้องรักครับมาแล้วครับมาขึ้นเวทีประถมครั้งที่6นะครับเอ้ยครั้งที่4นะครับครั้งที่4ในรอบ6ปีครับพี่น้องครับในรอบ6ปีมาแล้วนะครับมาฮอดแล้ว ในอาการปกติครับมื้อนี้นะครับโชเฟอร์ครับองอาจที่เรานะครับ องอาจที่เรานะครับ นะครับ เห็นแล้วนะครับมาแล้วครับโตเป็นครับโตเป็นมื้อนี้บ่โตเน่ามื้อนี้บ่เน่าครับมื้อนี้ นะครับ
เน่าเน่าคือเก่าหั่นละ
ล่อเราเอาการครับมื้อนี้ ได้ยินข่าวว่าไปซื้อส่งไม่ติ อย่าลืมหูดซิปกันแล้วกันนะครับส่งไม่
อยู่
โอ้หวัดดีครับหวัดดีน้องกวางมาแล้วครับ
ได้รับเสียงแหบ
เสียงแหบเสียงแห่งครับ เบิ่งว่าไผมาเนี่ยไผมาเนี่ยไผมาเนี่ย พี่น้องครับไผมาเนี่ย เอา ผู้ใดนี่ ไม่ใช่สินตินี่ เจ้าค่ะสวัสดีพี่น้องในพยัง พี่น้องกำลังเบิ่งไล่สดเจ้าอยู่นี่อันนี้ยายสินครับยายสินครับนี่ยายสินนี่ ยายสินโตเป็นเสียแดง มาจากคนก่อนในรถ
เข้ามาด้วยตีมสีแดง
โอ้มาในโทนสีแดงมาสี่คนติ
กดล็อกขนาดสู
นะครับ ข่อยใจสิขาดน้ำข่อยเลยบ่กล้าบอกว่ามาบ่มาข่อยมาฮอดห่านพุ่นล่ะ
เออก็ยังว่า
มาฮอดห่านยามใดจังบอก พ่อใหญ่สอก็โทรหาดูดูมื้อนี้ พ่อใหญ่สันก็ได้ ฮอดใช้เราคู่น้อยฮอดใช้เราคู่น้อยอยู่ว่าซั่น นะครับพี่น้องครับ
ฮอดแท้ฮอดแท้ถึงแท้
สัญญาณอาจจะบ่ดีนะพี่น้องอาจจะตัดก็คือตัดนะพี่น้องเด้อแต่ว่าคุณหน่อยถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับ
เสียเขา
เบิ่งในคลิปเอา
เป็นข้างนอกนี่นะ
นะครับตอนนี้เพิ่นบ่ได้ลงรถครับ ลืมหยังอีก
เสียนุ่งอันออกหน้าเวทีล่ะเสียร้องเพลงเพิ่นน่ะล่ะ
อ๋อลืมสุดติ
ลืมนุ่งก็เสีย
รออยู่ดอกมื้อนี้
เอามานุ่งใส่ใส่แล้วแล้วแกะออกแกะออกไปปฏิมาก็มาเลย
เออ มื้อนี้อาบน้ำอยู่ตัวมื้อนี้อาบบ่น้ำ อาบน้ำอยู่เนาะ ไปซื้อหยังเนี่ยก็ไปสารคาม
โอ้บ่ได้ไปสารคามไปซื้อเงี้ยนี่
ไปซื้อเงี้ยนติ
ใส่บ่ได้ว่ามันใส่บ่ได้ดอกใส่ได้อยู่มันบ่งามมันหวานเป็นอ้วนหวานมันบ่นุ่ม
ได้น้ำเพชรมันถ่าอยู่
เกมเคยนุ่งนั่น
ได้ขึ้นแต่ไม่เป็นไม่ได้สู้แต่ไม่เป็น
ในเมื่อตะเว้นจักเทียในเปียงไอ้น้ำเพชรถึกเลขตัว
ไม่เปลี่ยนไหม
เพิ่นถึกทะเบียนรถเพิ่น
เห็นอยู่ลูกว่าตาม ไปใจเพิ่งอีพอ
ยังบ่ได้ลงรถยังบ่ลงรถครับ
แตกดาก
อยู่นี่
คนสิมักนุ่งพื้นนี่ดู
มันออก97ติ
หยิบพื้นพิษมันสิมีอีกพื้นนึงคล้ายๆกัน
เอ้ยดอกเจ็ดเก้า เดี๋ยวไว้ใส่ผู้ขันมันเดี๋ยวไว้ใส่ผู้ขันว่าสันมันหา
พื้นนั้นสินุ่งขึ้นเวทีตลอดพื้นนั้นน่ะมันสิบ่แตกดากนี่
วางส่งคนละผืน
คนละพื้นไม่กวาง
โทนพื้นมันแตกดากพื้นที่มันเคยนุ่งมันบ่แตกดาก
พื้นที่นุ่งอยู่ตลอดเราจะบ่แตกดากพื้นที่แม่ซื้อมานั่นล่ะก็เอามาพร้อมกันแล้วก็เอาไปไว้
มันเอาไว้ใส่ผู้
โอ
อีก้ใส่ตัวมันแตก
แม่จ๋า
อันนี้ครับลูกป้าลูกไส้
สวัสดีครับ
หล่อขั้นเทพ
กระเป๋าใบนี้เขาบ่ให้พายเขาว่าบ่ให้พายพะนะ
เป็นหยังคือวาจั่งซั้น
มันบ่เท่
มันบ่งาม
เอาออกจากร่างกาย
เอามันก็มีอั่นน้ำหอมมีอั่นน้ำยาบ้วนปากมีหยัง
ที่
เอามาแม่สิพายให้
เอาให้แม่ถือไว้กระเป๋าแล้วนะ
เออมาแม่สิพาย
ให้แม่พายให้
มันบ่เทน้ำเพชรหาอยู่พุ่น
บอกว่าเป็นหยังหรอน้ำไผ่เองล่ะ ต้องสิว่าอิหยังก่อนนะ
จักเดียว
อัน
ป้าได้เก่งเดียว
เฮาเรียนมาทางใด
น้ำเพชรหาอยู่แล้วไปเสื้อ
กางเกงยังกางเกงเหลี่ยมติ
จ๋า โอ้ยไอ้กวงกับอันแม่สิงให้ใส่แบบนี้
อืม
มาไปเอาข้างในก็ได้เสียอีพอซอกับมี่
อืม
เสียคุ้ม
โอ้ย น้ำเพชรหาอยู่เต็มแล้วมา
ครับไปแล้วครับเข้าหลังเวที
มื้อนี้อาศัยเสียอีพอ
ลืมเสียติ
แม่เสีย
ตูดซะเกินครับพี่น้องครับตูดซะเกิน ไปวัดดีทักทาย อ๋อเพื่อนไหวแล้ว
หลายอำเภอหลายจังหวัด ผมมั่นใจว่าจังสั้น นะครับ วันนี้พี่น้องทุกท่าน
ครับมั่นใจได้ครับวันนี้ขึ้นแท้
ซื้อบัตร
นี่น้ำเพชรอยู่ทั้งนี้ลูก
น้ำเพชรก่อนไปเดี๋ยวไปมาพศตรงนี้
หัวใจ เอาประจักษ์แต่หัวใจผมเลย นะครับซึ่งท่านก็ให้
ได้
นะครับเรื่องด้วยของวันนี้ นะครับก็คือ
เต้นเพิ่นมันแบบหนาอยู่ครับแต่ว่า เป็นคอนโด แต่ว่าเป็นคอนโดสวัสดีครับ
โอ้โหน้องพระเอกใหญ่เลยเนาะ
ไงมันนี่ฝาก
โพดโพเนาะน้ำเพชรเนาะ
ฮะ ไปยังไง บ่รู้เราจะ บ่เป็นหยังบ่ขยะมันอืด
โอ้มันจะอืดอะไรกินก่อน กินก่อนร้องท้อง
ไม่เป็นไร
ก็มีกินไส้กรอกดิ กินไส้กรอกไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวจะกินได้หมดเลย ลง
เอาแม่มา
มาเบิดสุข
เผื่อเสื้อมันใส่ได้หรือเปล่า
พอดีลืมเสื้อใช่ไหมเนี่ย นั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ไหม
จะเผื่อไม่เวลานั้นเรามาใช้เข็มเย็บเข้าเอา
ให้เราใส่ชีสดำมา
ไม่รู้ว่ามันได้ไหม
รัดว่าในแก๊สไป
ล่องชุดครับล่องชุดกันอยู่ตอนนี้
ถ้าหาว่าได้เดี๋ยวสิให้น้องโทรเอามา
ไม่งั้นเราต้องไอ้นี่ไงเราได้เย็บเย็บออกเย็บเย็บออกเย็บ
หมอลำ มาทุกเดือนพี่น้อง
ไม่
นะครับตั้งแต่วันที่ 25
ต้องอย่างเงี้ยทับตรงนี้ไง
เธอว่าใส่ยังไง
นะครับเดือน
ทางเวทีก็
นะครับ
ตอนนี้กำลังคณะกรรมการเปิดงานอยู่ครับ
วันที่
แต่ว่ามันก็ใส่สวยว่ะ
นะครับของเดือนมกรา
สวยเลยเพื่อน
มีมาแล้ว
เออแล้วก็ใส่สวยว่ะแต่เสื้อขาวข้างในมีไหม
นะครับ มืออื่นพี่น้องก็ยังมีอีกคณะหนึ่ง
ฮะ เสื้อขาว
นะครับ
น้ำเพชรก็สิจัดการเรื่องการแต่งตัวให้คือเก่าครับ
เพิ่นสร้างใหม่
เธอหันหน้ามาดิ
คือของคุณ
ทำไมเธอถึงให้เตรียมให้ฉันขนาดนี้ล่ะเพื่อน
เดือนเพ่งไก่
เอ้ยแต่ว่าถ้าติดอย่างนี้แน่นไหม
เพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟ
บ้านนางข้าง
แน่นแต่
ทาง
มันไม่สวยอ่ะ
น้ำมันปตท
มันไม่สบายตัว
หรือเบอร์เกอร์
ว่า
แต่ว่าอย่างนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ของ
แต่ถ้าติดมันจะ
ไม้
แต่ถ้าติดมันจะดูมีหุ่นมุดเข้าใจไหม
ใช่หุ่นมันจะเข้า
เอาลองดูอ่ะ
costume ครับ costume กำลัง จัดแจงเรื่องการแต่งตัวให้เพิ่น
อันนี้ชุดนี้เพื่อนนี่ก็งามแท้
แต่ว่า ชุดสวยวะ
แล้วก็
แต่ว่าถ้า
พอเบิ่งได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะสัญญาณเนาะ
ชุดรำเหรอ
เนี่ยติดแค่ตรงนี้ก็ได้
คันมันตัดก็คือตัดได้พี่น้องเด้อมันหมุนนะอดเอาเด้อครับเด้อ2ขีดอีหลี
เธอติดแค่นี้ไม่ติดแต่ดูหลวม เสื้อขาว
เพราะมันจะได้มีเชฟตรงนี้
อ๋อ
แล้ว
ได้
น้องเดี๋ยว
เดี๋ยวโทรหาตะหลิวก่อน
ไอ้ทับข้างในอ่ะกำลังคิดอยู่เราจะใส่ทับข้างในเป็นแบบไหน
แล้ว เธอ
มีเชิ้ตขาวไหมมีเสื้อขาว
ไม่เป็นไร
ไม่แต่เสื้อข้างในได้ไหม
ให้กำลังใจกันมากครับพี่น้องครับกำลังใจมากครับพ่อครูแม่ครูกับ
เอาแบบ พื้นๆแหม
ไม่ได้พื้นๆแหละมันก็พื้นสุดแล้วเนี่ย
ทำหน้าที่ตัวแทนแฟนคลับ FC ทั่วโลกนะครับเกี่ยวกับการประคบประหงมเพิ่น
อันนั้น
13 เดือนนะครับแห่งการใช้ความ
เจ้าว่าผิว
เออนั่นล่ะ
พยายามนะครับ
มี
ที่
จาก 18 ธันวาปี
เดี๋ยวโทรหาตะหลิวไปนึง
65นะครับ
ให้นางเอามาให้ก็ได้
ตอนนี้ก็
แต่ว่าได้อยู่ใช่ไหมโอเคอยู่ใช่ไหม
17 ธันวานะครับ
อันนี้ของได้ไหนวะ
เอ้ย 17 มกรานะครับ
โอเค
13 เดือนเต็มเป๊ะครับมื้อนี้
เออพอดีมัน
สิงว่าตอนไหนเนี่ย
ถือว่า 13 เดือนเต็มเป๊ะ ในการดูแลประคบประหงมนะครับ
ไหวไหมเนี่ยไหว
13 เดือน
เธอมันเป็นอย่างนี้แหมนี่
นะครับก็ สภาพของเพิ่นก็ได้ประมาณนี้ นะครับพี่น้องอาจจะบ่สมบูรณ์ 100%
ความสามัคคีกัน
นะครับ
นะครับเสริมสร้าง
ขึ้นกี่โมง
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนการเดินทางของพ่อครูนะครับ
นะครับหรือว่าสร้าง
ก็คือพ่อครูได้อธิบายไปแล้วว่าบ่อยาก
คือกันทำคือกัน
เธอเอา
โอ้พ่อสอมาแล้วครับพ่อโตเป็น โตเป็นคักแล้วล่ะ บ่เน่ามื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
เป็นชายมันเป็นเหมือนทักซิโด
เห็นว่าข้าสบายมากข้าจะแจ้งตัวอยู่
มันรอโพดมื้อนี้บ่เน่ามื้อนี้
บ่นอนจังมือดอกขนาดว่าในเซ็ตผมยังบ่แต่ยังบ่เนา
ทีม ว่าเสร็จผมก็ยังบ่เน่า
อะไรเสียใช่
ครับผม
ครับพ่อใหญ่สันนะครับพ่อสันนะครับผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุน
ตามใจก็ได้แจ้งตัวแจ้งตัว
นะครับ
ครับ
แม่สินนะครับ
เดี๋ยวนี้ไหวผู้ไปเนี่ย
โอ้ยไปแต่งหน้าสักก่อนค่ะไป
เดี๋ยว
หาคนแล้วบ่า
แค่ไหนยังไงเพื่อน
เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวน้อง แม่ขึ้นตอนไหน
ก็สิบ่ช่วงเก่าบ่
คิวเก้าละคิวเก้า
น่าจะช่วงหลัง M100
ต ช่วงสอง
แม่น
บ่อันหลังจากจับรางวัลแล้วตัว
แม่ไปถามพอดี ถามพอดีครับ
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
เพราะน่าจะขึ้นช่วงประมาณ
นะครับน้องนายสายทอง
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ร้านต้นหลิวสวยเลิศกมลาใสมาแต่งให้
แล้วทุกวันนี้มี
ต้นหลิวสวยเลิศ
มือนี้มี
วันนี้
costume
มี makeup ค่ะ
จากไหน
สนับสนุนจากร้านต้นหลิวสวยเลิศกมลาไสยแล้วก็
หญิงหญิง
เสื้อแล้วก็
หญิง
แต่งหน้าทำผมวันนี้
โอ้มีสปอนเซอร์ด้วยวันนี้
อยากให้พี่น้องประทับใจบางทีน้ำเพชรแต่งอาจจะว่าท่านได้ถึง
เขาก็ชมเต็มเพชรว่าสุดยอดเลยลูก กุดลังเพื่อนจะไปไหมถามกุดลังจะไปไหม
พูดล่างจะไปไหมนี่คิดดู
เธออยากให้ไปไหม
อยากให้ไป
เออถ้าอยากให้ไปก็ไป
พี่น้องเขาอยากให้ไปทั่วโลก
คนนวลในฉันไปนี่ฉันก็อยากให้ไปละ
วันที่21ถึง22กุดลังฮะ
พูดลังได้เลย22
21
ค่ะ
21พี่น้องครับ
ใช่ไหมคนเรื่องหนวดเนี่ย
ส่งกำลังใจมาได้พี่น้องนะ21อยู่กุดลังบลบืออีกงานหนึ่ง
เปิดขึ้นเนี่ย เปิดรับหัวเฮงเปิดรับเงินรับทรัพย์
แล้วเธอจะทำให้ฉันใช่ไหม
มีวันนี้ makeup จากร้าน
ให้ร้านต้นหลิวสวยเลิศกมลาไสยมาดูแลพี่ต้น
โอ้โหสุดยอดครับ
พี่ตั้มต้องรักมือนี่ร้านดังแห่งกมลาไสยมาดูแล
เสื้อผ้าด้วยใช่ไหม
เสื้อผ้าด้วยตอนนี้คืออันนี้ยังไม่พอใจเท่าไหร่เดี๋ยวสั่งไปแล้ว สั่งให้น้องเอามาให้ใหม่เอามาลองให้ใหม่จนกว่าแบบจะ
ขนาดว่าเลิศขนาดนี้น้ำเพชรยังไม่พอใจอีกนะนี่
พอใจค่ะยังแบบ
เพื่อน love เขามันต้องเต็มที่เนาะ
ต้องที่สุด
ต้องที่สุด
แม่โยกก็มีแต่แม่โยกหมายเลขหนึ่งเขาว่าได้
อื้อหือ
ปฐมบันเทิงศิลป์กับปฐมหมายเลขหนึ่งพระเอกกับพระเอกหมายเลขหนึ่ง
อื้อหือ
สิมาก็คอยมาได้ได้หญิง แม่นบ่
จ้า
เออก็คุยไปเลยพระเอกเนี่ยนะพ่อมาแล้วนะพ่อว่าไง
วันนี้มี makeup จากร้านเสริมสวยจากกำลาใสจะมา makeup เสื้อผ้ากับการแต่งตัวให้ด้วยคุณพ่อ
ครับดีครับดีครับดี
สุดยอดครับโอ้พอสอแล้วยิ้มเลยครับมือนี้
เดี๋ยวว่าช่วงแห้งแน่นๆเปี้ยเนี่ยมันแน่นแตกปุ๊มันไว้รับผิดชอบไม่ได้เลย
ว่ามันงูเหลือมได้ตีขันแตกมานี่ตี
มีผู้รับผิดชอบมันแน่นแห้งหมด
เอาแซนด์วิชอีกบ่พ่อ
ฮะ
ขนมแซนด์วิชไม่อยู่เลย
ใช่วิธีเฮ้ยลงมาก่อน เดี๋ยวจะถึงกันแน่นแล้วนี่
ร้านพายเจริญร้านแม่หอย เจ้าภาพเก่าได้ซื้อมาฝากเจ้าภาพปฐมเก่า
อ๋อมีสปอนเซอร์ของกินด้วยอีกตี
กินแน่ เรามา support เรามา support มาเลยค่ะร้านพายเจริญ
พ่อครับแม่เด้ครับ
แม่พ่อแม่แม่ไม่ได้มาเลยแม่เราเตรียมงานเราอยู่
โอ้โอ้ครับครับ
อันหน่อยเราจะยกเสาเฮียนหน่อยเราอีก
เราจะเฮ็ดเฮือนหอหลังใหม่บอก
ปีนี้พ่อดาบซอกับโยกเฮียนเบิดปีเลยค่ะพี่น้อง
โอ้
บ่แม่นเด้บ่แม่นเด้อันบอกว่าไปมั่งไปสร้างไปมั่งออกมันก็ได้ไปเฮ็ดต่อตัว ผมบ่เอาเงินผมบ่เอาเงินผมเฮ็ดให้ซื้อห่วย
มัน
ก็ดีแท้ก็ดีแต่สร้างก็ได้
ดีให้ตี
ผมอยากเฮ็ดผมอยากให้ผมเห็นลายมือผมไว้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าได้บ่
ชอบร้านโรงงาน
บ่ได้ซื้อจักบาท
อัน
ซื้อทะเบียนร
เอาวันเกิดแม่ว่าอยู่ลำรอเราสิซื้อเค้กวันเกิดแม่ซะบ่
ย่านเขาจ่ายเครื่องเดียวถึงแม้เรียกว่ากล้าซื้อ
มันเกิดแม่มันออกแต่ว่าเขาอันแล้ว
อ่านแล้ว
เออวันเกิดแม่16พอดี
ได้ก็ได้เครื่องเดียวไม่เสียได้เครื่องเดียว
21นี่
21
ตอบแฟนคลับด้วยเอา
ถามพ่อดาบสอนด้วยค่ะเราอยากให้ไปบ่
พศสิให้ไปบ่21 บ่ระบือ
เอาไปใส่ไปใส่ไปใส่
บ่ระบือน่ะกุดลั่งน่ะ
เอาผู้ใดหามึงเทียอยู่นี่
นั่น
เออ
นั่น
โอ้ย
นั่น
ฟังไว้
อิลิตี
มีผู้ใดห้ามมีแต่ผู้รุ่นทนตัว
เอา
ผู้ใดหา
พี่น้องสิบอกให้ฟังหนูไปหนาเวทีไปเอาตามตรงรักมาให้แม่เบิ่งแน่ว่าซั่นเอาเงินมาให้หนูหน้าเวที
อืม
แม่อายุเราอายุประมาณ60กว่าๆเราว่าเราเป็น FC ตั้มแล้วก็แม่ๆหลายคนมากเลยเราแบบว่าตั้มมื้อใดสิมาอยู่หั่นบางเทื่อก็ทักแชตมาในแชตหนูจังซี้นะคะหนูก็ตอบบ่หวาดบ่ไหวเพราะว่า FC เพิ่นก็หลาย
ครับ
จังซี้นะผู้เรียกร้องอยากให้ตั้มมาก็หลายจังซี้นะคะหนูก็เลยว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิลากหูมาจั่งใดหนูก็จักสิว่าจั่งใด
เพื่อนเขาไปเบิ่งเพจคู่น้อยพุ่นว่าซั่นเด้อ
หลากหัวเลยจี
ความเคลื่อนไหวอ่ะ
เพราะว่า FC เพิ่นหลายเพิ่
ครับ
นก็อยากมีบ่อึดแต่ผู้อยากมาแต่งตัวมาหยังให้ดอกพี่น้องแต่ว่าณตอนเนี้ยเราให้กำลังใจตั้มลองรักเนาะพี่น้องเนาะหมายถึงว่าให้ตั้มได้กลับมายืนบนเวทีอย่างสง่าผ่าเผยอีกครั้งเราเฮ็ดจั่งใดเราต้องช่วยเหลือกันเป็นกำลังใจให้กัน
อืม ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
ก็หนู ก็เป็นศิลปินคนหนึ่งแหละถ้ามีโอกาสได้ดูแลหมู่ก็ดูแลกันไป ยามยังมีโอกาสอยู่จั่งซี้น่ะค่ะแม่น
ใช่เราทำตอนที่เรามีโอกาส
ใช่เราทำให้มันดีที่สุดแม่น
ตอนที่มันเป็นๆนี่แหละ ครับ
เราบ่รู้ว่าเราสิมีโอกาสอีกบ่
เอาเดี๋ยว
แม่น
ต้อง
เอาสิไปเนี่ย
เอาหยังอีก
นั่น
แจกไม่คือเก่าล่ะ
เอาแปลงไว้อิหยังอีกแต่งหน้าอีกแล้วบ่
เอออันนั้นล่ะบ่แม่น
แล้วยังอีก
อิหยัง
ใช่แบบว่า
สิใส่มงกุฎบ่
เออ
ต้องมารับมงเดี๋ยวต้องรอ
ถ้าหมู่กันเพิ่นสิใส่มงกุฎอีก
อ๋อเพิ่นอยากใส่มงกุฎอีก
เพิ่นสิหยอกกันอีก
ให้แต่งหน้าแล้วก่อน
แต่งก่อน
ให้แต่งหน้าแล้วว่า
ว่าเพิ่นอยากใส่มงเตะเพิ่นอยากใส่มงเตะ
มงลงฮีสโลแกนน้องสายรั่วดู
บ่แม่นนี่แหมนี่
อ๋อ
อิหยัง โอ้ยอันนี้เพลงโซเพลงแรก
มงจะลงเพิ่น
พ่อครู่แม่ครู่ดูแลตั้มต้องรักมากมื้อนี้คือครบ13เดือน เราจำได้บ่นี่ จากวันที่18ธันวาปี65มื้อนี้17มกรา67 13เดือนเต็มเปี้ย
ปีกว่าสิ
ปีกว่าแล้วแม่สิ
ปีกับ 1เดือนได้ซ้ำนี่
ที่เฮาประคบประหงมกันมา
ได้ซ้ำนี่
ได้ซ้ำนี่
ก็ได้ซ้ำงงๆงักๆซ้ำเก่า
แต่ตอนนี้ก็ดีใจแล้ว
งงๆงักๆ
ดีใจแล้วพี่น้อง
ดีใจแล้วได้ขนาดนี้ดีใจแล้ว
คันเฮาเว้าหยังเป็นเฮามักสิอยากเอาความเฮาเฮาว่านุ่งอันนี้ล่ะตามมันจะงามเอานั่นเอาอันนี้
เออ
บ่ใครเอาความคน
บัดบ่เอาบ่ค่อยเอาความเฮาคันนั้นแล้วจั่งค่อยว่าโอ๊ะ
โดยนิสัยมันบ่เอาความเฮามันบ่
จั่งค่อย
ลั่นไปก่อน
นั่นไว้ก่อน
นั่นล่ะจั่งซั้นล่ะเฮาบอกนุ่งซั้นล่ะจั่งนุ่ง
พศเราจอบเบิ่งจอบเบิ่งความรอของพระเอกต่ำนะพุ่นซองมับซองแมบ
โอ้ยมักส่งผมมันเด้อวะ
มักทรงผมมันติ โอ้ย โอ้ตัดมือนี่ติ
ไปตัดบ่ให้เอาข้างหน้าออกเด้อให้มันยังยาวๆเอาข้างหน้า
เพิ่นตัดมือเหิงนี่ อ๋อเพิ่นว่า ลงทุนไปซื้อกางเกงใหม่อีกมื้อเช้านี่
เออ
เอาซื้อมาแล้วบ่ใส่
ซื้อมาแล้วเพิ่นบ่ใส่
เออ
คุณพ่อครับคุณยายเราเป็นคนบังคับไปตั้มไปตัดแต่ว่าไปตัดได้ที่แรกนะ
เออ
พี่น้องครับ21นะครับพี่น้อง21พศให้โอกาสล้านเปอร์เซ็นต์อยู่กับโตเขาล่ะนะครับส่วนพ่อครูแม่ครูก็เต็มที่ในการทำงานเบื้องหลังทุกอย่างเพราะว่าช่วง2สัปดาห์นี้อัด
เย็ดบระบือดิ
ครับกดลังครับ
ไปเลยอืม
อัดคลอโรฟินเข้าไปมื้อเช้าหาแลงหาช่วงประมาณอาทิตย์กว่า
อิหยังคลอโรฟิน
มันเป็นตัวฟอก
อ๋อ
หลายๆอย่าง
ครับครับ
จากสารสกัด
คลอโรฟินก็
ให้ล้างพิษล้างหยัง
ล้างสารพิษเนาะ
ก็ทุกวิธีทางนะพ่อ
อืม
ตอนนี้ก็คือเฮาเฮ็ดได้ตามที่เฮาเฮ็ดได้
ครับ
เฮาบ่ได้หมายถึงว่าต้องเป๊ะ 100% เฮาก็ต้องเข้าใจสภาพคนป่วยแบบนี้มันต้อง
อืม
อดทนสูงครับ
ครับ
13 เดือนเต็มๆที่พ่อครูแม่ครูดูแลมาเต็มมื้อนี้เปี้ยเลย
อืม
นะครับเต็มมื้อนี้ก็เพื่อ เอาทรัพยากรขึ้นวงการวัฒนธรรมหมอลำ
ครับ
ประเทศไทยเฮานะครับ
ครับ
เชื่อแน่ว่าพี่น้องทั่วโลกล่ะให้กำลังใจพ่อครูแม่ครูแล้วก็ให้กำลังใจทุกคน
คิดว่าต่ำตัวนี้ผู้ดูแลคิดว่าอยู่จักเปอร์เซ็นต์
ทีมงานเบื้องหลัง ผม ให้อยู่ประมาณ70ครับ
โอ้สูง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 
70 ก็ อาการทางความจำนี่ก็สิยังบ่ทันได้รับ
อืม
การฟื้นเท่าที่ควรเพราะว่า
อืม
6 ปีที่เขาอยู่ในแบบนี้
อืม
มันก็ธรรมดาก็ถือว่าเอาขึ้นเวทีได้นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
นะครับในการตั้งเป้าในการดูแล
อืม
และก็บ่คิดว่าสิขึ้นได้ไวปานนี้
อืม
เพราะว่าช่วงเวลาแค่บ่ถึงปีนะครับตอนที่ขึ้น มื้อนี้คือครบ13 เดือนเต็มพอดี
อืม
ตั้งแต่ครูน้อยกับแม่ครูตุเข้าไป
ครับ
ดูแลเพิ่น นะครับจาก18 ธันวาคม 65
ก็อาศัยพ่อครูล่ะเบิ่งช่วยกัน
ครับ
ครับหมู่ผมก็มีทางไปก็มีแต่ถามข่าวกัน
ครับ
ครับมันใดเป็นใดมาจั่งใดก็ถามไป ครับ
ก็
ผู้ดูแลก็
อดทนสูงพอ
ครับ
อดทนทุกอย่าง
ครับ
อดทนแรงเสียดทานทุกอย่างอารมณ์ความรู้สึก
แต่อยู่ กับตัวเราพร้อม
อยู่กับตัวเพิ่นนำนะครับ
ครับ
ก็คือเขาก็เข้าใจว่าก็คือคนป่วยนั่นแหละ
อืม
มันก็บ่คือคนปกติเฮาอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจก็ บ่อยากให้พลังลบเข้ามาหาเขา
อืม
หรือหาไผก็แล้วแต่นะครับเฮาเว้ากันเรื่องการสร้างสรรค์พลังบวกนะครับ ประดับวงการตั้มก็คือทรัพยากร ของปฐมบันเทิงศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์สัญลักษณ์ปฐมก็คือตั้มต้องรัก พี่น้องแฟนคลับทั่วโลกนะครับต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็สิ่งว่าสิ่งเหล่านี้เฮาก็พยายามเต็มที่นะครับทรัพยากรทุกอย่างก็ทุ่มลงไปนะครับโดยที่บ่รู้สึกว่ามันท้อ
อืม
คือเฮามีความหวังว่ามันต้องเป็นไปได้
เป็นไปได้ไหม
นะครับต้องเป็นไปได้
ต้องเป็นไปได้ครับต้องเป็นไปได้
จะช้าจะเร็วเนี่ยเราก็
ครับ
แต่ผมก็ถือว่าไวเด้พศเพราะว่าปีหนึ่งนี่ ผมคิดว่าที่แรก3 ปีจักสิฟื้นได้บ่ฟื้นเด้ เนี่ยก็ถือว่ามัน มีกำลังใจในคนทำงานนะครับ
ครับครับ
โดยเฉพาะแม่ครูเราก็ค่อนข้างที่จะ
นี่หนึ่งคือ พ่อในระดับนี้แล้ว ไปฟื้นฟูดีๆเลย
ก็พยายาม
ผม จะบอกกับแม่เราอยู่ อันหนึ่งคือ
ครับ
ไป
ได้พ่อเขามาอีกแรงหนึ่งก็สุดยอดเลยครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอดครับ อันนี้ครับก็คิดว่านะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อหลาย ๆ ที่ให้โอกาสนะครับ
มันจะกลัวมันจะเห็นเห็นมันสิยืนมันสิบ่นอนเลย
ก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าเราคือเราต้องสู้อย่างเดียว
คุยกับเพื่อนเลิฟเพิ่นอยู่นะครับ
เตรียมผ้ากระเป๋ากับอยู่กระเป๋า